คนส่วนใหญ่มองเรื่องที่เราเก่งเป็นเรื่องกระจอกคุณก็เลยไม่สามารถเอาความรู้ความเก่งของตัวเองมาทำเงินได้คุณว่ามันจริงไหมคะแล้วข้อนี้มันโคตรจริงเลยค่ะถ้าเราเห็นว่าตัวเองเลี้ยงปลาเก่งเพาะพันธุ์ปลาเก่งแต่เราไม่เห็นความเก่งเนี้ยเราก็ไม่สามารถทำเงินได้ค่ะหรือเราคิดว่าเราปลูกต้นไม้เก่งเราเลี้ยงสัตว์เก่งแต่เราไม่เอาความรู้ของเรามาให้ความรู้มาส่งต่อหรือมาสอนคนหรือเอามาทำเป็นอาชีพเราก็ไม่สามารถทำเงินได้ค่ะแค่คุณเอาความเก่งของคุณแล้วก็ศรัทธาในความรู้ของตัวเองแล้วก็เอาความเก่งความรู้ออกมาบอกออกมาสอนออกมาให้คนอื่นก่อนและออกมาสร้างอาชีพของคุณคุณรู้ไหมคะคุณก็จะรวยจากเรื่องที่คุณเก่งแล้วก็ทำเงินจากมันได้ความรู้ในตัวคุณมีคนต้องการเสมอแม้กระทั่งครูซ่าค่ะครูซ่ามีความรู้เรื่องการขายในการสร้างธุรกิจในการสร้างแบรนด์ในการทำออนไลน์ในการไลฟ์สดและความรู้ในตัวครูซ่าครูซ่าก็เอาออกมาทำคลิปออกมาสอนฟรีออกมาให้ความรู้ฟรีๆค่ะและใครจะไปเชื่อคะทุกวันนี้ทุกคนอยากเรียนกับครูซ่าอยากมาปรึกษากับครูซ่าการที่เราเอาความรู้มาแบ่งปันให้คนเนี่ยแหละมันจะทำให้เรามีมูลค่าและเราก็จะสร้างเงินกับมันได้จริงคุณลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะคะอย่าดูถูกความรู้ในตัวเองเด็ดขาดคุณทำได้ค่ะ